เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจากองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงจังหวัดสตูลนำกำลังพร้อมเครื่องจักรกลนำสิ่งกีดขวางโดยเฉพาะกิ่งไม้ออกจากสายไฟภายในหมู่บ้านอย่างเร่งด่วนรวมทั้งซากต้นไม้ที่ล้มทับบ้านเรือนของชาวบ้านและเส้นทางการสัญจรในหมู่บ้านพร้อมสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมหลังจากเกิดเหตุพายุฝนถล่มบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายเมื่อวานนี้กว่า สามสิบ ครัวเรือนในหมู่ที่ สาม หมู่ที่ สี่ หมู่ที่ สิบ ของตำบลควนกาหลงนายณัฐภาพงศ์ สุวรรณชนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงจังหวัดสตูลกล่าวว่าความเสียหายจากพายุฝนถล่มเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งสำรวจเพิ่มเติมและเข้าให้การช่วยเหลือสิ่งกีดขวางต้นไม้อย่างต้นสตอที่ล้มทับร้านค้าและบ้านเรือนของประชาชนพร้อมทั้งเร่งนำวัสดุอุปกรณ์เข้าช่วยเหลือเร่งด่วนเป็นการเบื้องต้นที่มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่าจำนวน สามสิบ ครัวเรือนในหมู่ที่ สาม หมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ สิบ ของตำบลควนกาหลงพบต้นยางพาราล้มจากความแรงของลมไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ไร่ทับเส้นทางการสัญจรซึ่งขณะนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้เร่งเคลื่อนย้ายสิ่งที่กีดขวางออกแต่ยังไม่สำเร็จโดยจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จในวันนี้ส่วนความเสียหายของสถานที่ราชการพบว่าศูนย์พักคอยมีโต๊ะเก้าอี้ป้ายประชาสัมพันธ์ก็ได้รับความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายจากแรงลมพัดหลังคาหายไปทั้งหลังขณะนี้หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้เร่งเข้าให้ความช่วยเหลือและนำซากต้นไม้ที่ล้มทับเสาไฟฟ้าและในหมู่บ้านออกเพื่อที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าที่ดับมืดตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาให้ได้ใช้ไฟฟ้าได้เร็วที่สุดพร้อมนำหลังคาเข้าเร่งซ่อมแซมให้เข้าสู่สภาวะปกติ